กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบแปดมีนาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบแปดมีนาคมครับเลขห้าตัวออก สี่ หนึ่ง สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า สอง เลขสามตัวบนออกสอง เก้า สอง สอง เก้า สอง เลขสองตัวบนออกเก้า สอง เก้า สอง เลขสองตัวล่างออกหนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบแปดมีนาคมครับเลขห้าตัวออก สี่ หนึ่ง สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า สอง เลขสามตัวบนออก สอง เก้า สอง สอง เก้า สอง เลขสองตัวบนออก เก้า สอง เก้า สอง เลขสองตัวล่างออก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า ฟังอีกครั้งนะครับ